ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับช่องโชคนาวาเกี่ยวซิ่งโดยทีมงานโชคนาวารุ่งเรืองคือเก่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่า มีงบประมาณอยู่หมื่นต้นๆนี่นะครับสามารถขุดสระสามารถเฮ็ดคลองอ้อมที่นาได้บ่หรือได้ประมาณใดนะครับ หลังจากที่ เมื่อเช้าแยกงานครับแบ่งงานกันแล้วนะครับรถไถก็เอาขึ้นรถดำไป เฮ็ดงานอีกหม่องนึงนะครับเป็นงานรถไถ แล้วก็รถดำก็ไปแล่นร่วมกับอีกทีมหนึงนะครับ รถแมคโครก็แยกมาขุดสระนะครับ ไปเบิ่งครับราคาตามงบประมาณนะครับ <laughs> งานก็ตามงบนะครับว่างบของคุณพ่อนี่ มีอยู่ประมาณนี้เพิ่นว่ามีอยู่หมื่นต้นๆนี่แต่ว่าอยากได้ ลักษณะนี้นะครับอยากได้เฮ็ดสระนะครับนี่สระเอาไว้กลางแล้วก็เฮ็ดคลองแยกออกมาแล้วก็ คลองอ้อม ไหนานะครับนี่ครับริมป่ายางมานี่นะครับ อยู่ กลางป่ายางนะครับป่ายางอ้อมนะครับ คุณพ่อเพิ่นนะครับ มันเป็นเนินมันบ่เก็บน้ำ นะครับเก็บน้ำบ่ได้ยามแล้งบ่มีน้ำใช้ ไปเบิ่งสระนะครับจารย์ต่อกำลังเก็บมุมสุดท้ายแล้วนะครับ ว่าสระในงบประมาณหมื่นต้นๆเนี่ย จารย์ต่อสามารถเฮ็ดได้ ส่ำใดนะครับ เอา มื้อนี้แยก <laughs> กันนะครับรถไถก็แยกไป ชุดหนึ่งนะครับรถดำแยกไปชุดหนึ่งแมคโครก็แยกมาขุดสระนะครับ มื้อนี้จารย์ต่อฉายเดียว ครับเก็บมุมสุดท้าย ครับสระงบประมาณหมื่นต้นๆนะครับสระกับคลองอ้อมนา ครับฝีมือการเก็บมุม ครับผมอันนี้เป็นด้านหลังของสระนะครับ ด้านหลังของสระ ก็ จะยิงคลองตัวนี้นะครับ จากมุมสระตัวนี้ ไปจดตีนป่ายางนะครับ แล้วก็จะดึงคลองเส้นตรงนะครับจากมุมบนป่ายางนะครับลงมาหา ส่วนทางใต้ของป่ายางนะครับแล้วก็จะเชื่อมไปหาคลองเดิมนะครับคลองเดิมก็อยู่เทิงขึ้นไปนะครับ เป็นคลองอ้อมนานะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งทางหน้านะครับทางหน้ารถแมคโครว่า สิเป็นจั่งใดครับ งามบ่ไปเบิ่งครับ
ครับผมนี่คือเป็นคลองด้านหน้านะครับริมป่ายาง นะครับ คลองด้านหน้าริมป่ายางนะครับมีความกว้าง2เมตร ลึก2เมตรนะครับ พ่อบอกว่าเอาดินขึ้นฝั่งเดียวนะครับไว้ปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็ท่อนแยกจากสระมาหาคลองริมป่ายางนี่ บ่ต้องมีคูนะครับ ใส่แมคโครละลายออก นี่ครับท่อนแยกตัวที่นะครับ ยิงมาจากมุมสระ แล้วก็จะยิงยาวไปเชื่อม คลองเดิมนะครับคลองเดิมที่อยู่ด้านบน ส่วนคลองเดิมด้านบนนั้นบ่ได้ขุดลงอีกนะครับ เอาความกว้างความลึกเท่าเดิมนะครับแค่ ไปลอก ต้นไม้ลอกหญ้าออกนะครับแล้วก็ขุดหน้าดินที่มัน พังลงไปขึ้นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตามงบประมาณของคุณพ่อนะครับ สระและก็คลอง นะครับรอบ ไร่นานะครับตีนป่ายาง ส่งมอบงานให้คุณพ่อเรียบร้อยนะครับ พึงพอใจ เป็นไงครับ
ครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ